ซันซิล Healthier and Long เพื่อผมยาวสวยสุขภาพดีค่ะ หนานุ่มแข็งแรงขึ้น มีไบโอติน 5 เท่า มี Active Infusion นะคะ เพื่อผมยาวขึ้น หนานุ่มแข็งแรงค่ะ สุขภาพดีขึ้นค่ะ ซันซิลค่ะ สุขภาพดีขึ้นค่ะ ซันซิลสีเขียวที่หนึ่งเรื่องผมยาวค่ะ ซันซิล Healthier and Long มี Active Infusion และไบโอติน 5 เท่านะคะ เพื่อผมยาวขึ้นแข็งแรงขึ้น ซันซิลเขียวที่1ผมยาวค่ะ
Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu saya.